ของพื้นที่จังหวัดระยองนะครับ ตำรวจภูธรจังหวัดระยอง โดยผมแล้วก็มีรองผู้การทุกท่าน ได้ควบคุมดูแลการดำเนินการของตำรวจมาตั้งแต่ต้น การควบคุมอาชญากรรมมาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่เรื่องของการควบคุมดูแลเรื่องของการใช้อาวุธปืน การควบคุมดูแลเรื่องของอาวุธปืนไม่ให้อยู่ใกล้ตัว แล้วก็เรื่องของดอกไม้เพลิงที่เราจะต้องควบคุมดูแล เรื่องของการจำหน่ายต่างๆ ให้เป็นไปอย่างต้องตามกฎหมาย ในวันลอยกระทงคือวันพรุ่งนี้เนี่ย สถานที่ต่างๆ ที่จัดงานเนี่ย เราควบคุมดูแลทุกสถานที่ให้มีความปลอดภัยทั้งเรื่องของชีวิตและทรัพย์สิน โดยจัดสายตรวจและอาสาเข้าไปช่วยเหลือดูแลความปลอดภัย นอกจากนั้นจัดการจราจรทั้งอาสาจราจรเต็มรูปแบบเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้สัญจรเดินทางอย่างสะดวก ไม่ใช่เดินทางแบบตัวใครตัวมัน เรามีเจ้าหน้าที่ให้นโยบายไปตรงนี้เรียบร้อย แล้วก็การดูแลของผู้บังคับบัญชาระดับผู้การลงไป รองผู้การจะต้องเข้าไปตรวจดูความเรียบร้อยของทุกๆ สถานที่ในพื้นที่ที่ตัวเองรับผิดชอบ นั่นหมายความว่าทุกๆ สถานที่จะต้องมีตำรวจระดับพื้นที่ แล้วก็มีตำรวจระดับจังหวัดเข้าไปควบคุมดูแล ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนทั้งสิ้นครับ ผมคิดว่าในพื้นที่ของระยองปลอดภัย ปลอดภัยสูงสุดครับ แล้วก็อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนที่เดินทางสัญจรเข้ามาท่องเที่ยว หรือเป็นประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ก็ตาม ที่ไปเที่ยวงานลอยกระทงในพื้นที่นะครับ ก็อยากจะฝากเรื่องของการเล่นพลุดอกไม้ไฟ แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องอาวุธอย่าติดตัวมาแน่ๆ เราต้องมีการตรวจค้นแน่ๆ นะครับ ถ้าเราพบการกระทำความผิดก็ต้องขอโทษด้วย เราจะต้องดำเนินการตามกฎหมาย ก็คิดว่าการควบคุมอาชญากรรมในวันลอยกระทงของตำรวจภูธรจังหวัดระยองทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ 100% ครับ
แล้วที่